สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ครับเรามาเอาตัวรอดนะครับจากกาชาของเทเชอร์แมปนะครับในคืนที่ 3,480 กันเลยครับ <laughs> กาชาเทเชอร์แมปครับได้มาเลยครับ ก็วันนี้ครับแน่นอนครับว่ากาชาเทเชอร์แมปมาแล้ว เราก็ต้องเปิดกาชาเทเชอร์แมปกันสักหน่อยนะครับ ก็ นี่เป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยที่เปิดกาชาตามหานามิคู่คาริน่าเนี่ย <laughs> หาอยู่ตัวเดียวหามาหลายเดือนเหลือเกินหามาก่อน limited จะมาอีกนะ จนตอนนี้ก็ยังหาอยู่นะครับวันนี้ขอให้เป็นที่สิ้นสุดเลยนะ ในการหานามิจังคู่คาริน่าจังเนี่ยหามาหลายเดือนเหลือเกิน น่าจะ4-5 เดือนแล้วใช่ไหม ตั้งแต่คู่นี้มาคือตั้งแต่คู่นี้มาก็เปิดหามาทุกเดือนเลยอะ <laughs> มาวันนี้มา เอาตัวรอดจากกาชาเทเชอร์แมปกันนะครับ เบอร์ตู้เดียวครับคือตู้หนึ่งนะครับพอกาชาตู้หนึ่งมันมีนามิจังคู่คาริน่าไงกาชาตู้2 3ไม่มีใช่ไหมขอดูใหม่สิกาตาตู้3มีเป็นจินเบเป็น มิสเตอร์ทูมีเป็นพี่เคนะครับตู้2มีเป็นน้องต่ายคู่นามิจังบอนนี่เหลืองแล้วก็โคอาล่าครับ ตู้หนึ่ง มีเป็นนามิจังคู่คาริน่าที่โคตรอยากได้เลยตัวที่มันเก่งจริงๆนะ คือเก่งระดับเดียวกับ limited แล้วก็เป็นตัวละครตัวเดียวด้วยที่ไม่ใช่ limited ที่ผมจัดอันดับให้อยู่ใน tier ของ God นะคือมันเก่งจริงๆทั้งในโหมดของธรรมดาทั้งโหมดของ PVP ซึ่งมาเล่นได้โคตรจะหลายอย่างหลายทีม ทั้งทีมของธงก็ได้ทีมของกระดาษจดก็ได้ หรืออนาคตอาจจะมีทีมเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะครับก็เป็นตัวละครที่เก่งทั้งในโหมดของธรรมดาและโหมดของ PVP เนาะ โหมดของธรรมดานั้นก็จะมีการล้าง buff ซึ่งเยอะอย่างมากๆทั้งเกราะ รุ้งทั้ง buff barrier แล้วก็คือ2ตัวเนี่ยไอ้เจ้านายไม่จาง skill หนึ่งคาริน่า skill หนึ่งนะโดยรวมเนี่ยคือการล้าง buff ประมาณ6อย่างนะเกราะรุ้งเกราะฟ้าลดโจมตี buff เกราะ barrier อะไรอย่างงี้คือมันค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะก็เป็นตัวละครที่ แจ่มมากๆกัปตันก็เหมือนกันกัปตันก็สามารถทำการเพิ่มของ drop เพิ่มขึ้นได้1ชิ้น ซึ่งตัวละครในเกมที่สามารถทำได้อย่างนี้มีแค่คู่นี้กับบาร์กี้6ดาว6ดาวบวกเท่านั้นแค่2ตัวนะที่สามารถเพิ่ม drop ได้แบบ 100% เนี่ย มา อวยกันเยอะแล้วขอวันนี้เถอะนะให้มันได้เถอะนะหามาหลายเดือนเหลือเกินนายวิจัง คู่กับคาริน่าจังเนี่ย เข้ามาขายของกันสักครู่นะครับก็วันนี้ครับผมจะมาแนะนำครับร้านขาย ID ดองเพชรเนาะร้านของซอมบี้ลัสนะครับก็เป็นร้านขาย ID ดองเพชรที่ราคาไม่แพงนะครับแถมมีหลายเกมมากๆครับสินค้าเยอะมากๆเลยนะ ก็มีทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise ก็มีนะ Beat Brave Soul นะครับDragon Ball Legend แล้วก็มีเกม Black Clover นะครับส่วนไอ้เจ้าเกมของOne Piece Treasure Cruise เนี่ยอยู่ด้านล่างครับต้องกดคำว่าดูทั้งหมดนะ นี่ครับ One Piece Treasure Cruise ครับก็มีขายเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็จะมี ID แบบว่า วัดดวงราคา10 บาทด้วยนะครับคือคุณแค่จ่าย10 บาทแล้วก็วัดดวงสุ่ม ID ก็มีด้วยเหมือนกันนะเผื่อคุณดวงดีนะครับเห็นไหม10 บาทมีสิทธิ์นะแต่ก็มีเกลือเหมือนกันนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณดวงดีลองดูก็ได้10 บาทอาจจะได้ ID ดองเพชรเยอะๆมานะครับ ราคาก็มีทั้ง300 700ก็มีเหมือนกันเนาะก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกครับก็มีขายหลายเกมนะ ร้านของ Zombie Rush นะครับลิงก์ของร้านอยู่ใต้คลิปหรือ search หาใน Google ขึ้นด้วยเหมือนกันครับ Zombie Rush ครับ มากาชา Treasure Map ขอไปเบิกเลิกด้วย กาชาฟรีกันก่อนนะกาชาฟรี100 ทีครับมาเบิกเลิกกันก่อนนะ ตื่นเต้นเว้ย <laughs> ถามว่าทำไมผมถึงมีเพชรเปิดกาชาทุกเดือนเลยก็แน่นอนครับว่า เพชรไม่ฟรี ถ้าหาเพชรฟรีอะนะแม่งเปิดไม่ได้หรอกรูขนาดนี้ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะ ไปเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ขอให้ได้ตัวละครที่อยากได้เถอะนะ มา นายมาสั่งคู่คาริน่าตัวหนึ่งถูกไหมโอเคตัวหนึ่งเดี๋ยวเปิดตัวผิดแล้วมันยุ่งเลยตัวหนึ่งนะครับมา แล้วก็ถ้าหาก ให้ดีก็จะได้เป็นเจ้าโรบินจังเป็นนามิจังแล้วก็ซันจิ5ดาวใหม่ด้วยก็ดีนะจะได้ลง Treasure Map เดือนนี้ได้แบบง่ายได้มานามิจังคู่คารีน่า ครั้งแรก มา โอ้ทะเลเงียบสงบเหลือเกิน กูเกลียดอะไรอย่างนี้มากเลยเงียบจังเลย นะไม่มีอะไรขึ้นมาเลยเหรอ แมวรถไฟดาวตกไปทั้งหมดเนี่ย มา หนาวไม่จัง เงียบ แม่งเอ้ยเงียบเหลือเกิน มา อย่าพึ่ง ตัดใจ มา นามิจังคู่คาลิน่าจังแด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 งนะแดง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 โอ้ย ทองล้วน จินเบ มันชื่อนะพันใช่ไหมพันกับไอลิงมันชื่ออะไรมอนสเตอร์พันกับมอนสเตอร์จำชื่อได้ไงวะเนี่ย อ๋ออันนี้ไง ถูกเลยไหมพันกับมอนสเตอร์โอ้เก่งเว้ย โอ้โห ไม่ต้องออกมารัวก็ได้พี่แค่ชมหน่อยนึง ชิลิว สจิคุงขอ5ดาวใหม่5ดาวเฮ้ยใช่ไหมมา นามิขอนามิ Treasure Map นะ โดจิ จำชื่อไม่ได้ คุซันใบที่10ชอปเปอร์คุงแล้วก็11 11มาตัวใหม่มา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  ลูฟี่หมวกฟาง56นะครับ มีอย่างมา อ๋อทำไมซันจิถึงยังไม่มี ซันจิตัวนี้มันคืออะไรทำไมผมยังไม่มี มันคือตัวของ Treasure Map เหรอ ทำไมผมยังไม่มีวะ แล้วก็ไอ้เจ้าพันมอนเตอร์เนี่ยโอเครู้ว่ายังไม่มี โอเคครับครั้งแรกไปเลยครับแม่งเฮ้ยอีกครั้งหนึ่งนะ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 ดาเมจังคู่คาริน่าจัง6ดาว6ดาวใบแดงใบแดงนะซูโกซูโกซูโกมาซู ช่องเต็มด้วย ซูโก มานาเมจังคู่คาริน่าจัง มามีอาเจ้าพยูนมาตัวเดียวก็ยังได้อยู่มา มาซูโกซูโกแดงแดงสไปดึงนะไปดึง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 โอ้โห อ๋อ สปีด โอ้โห โอ้โห ท้อใจ ท้อใจนามิจังโก้นะหรือนามิจัง5ดาวใหม่ก็ได้นะ โอ้5ดาวใหม่นะ5ดาวใหม่มาก็ได้ให้มันได้ชื่อจากสักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งขอเป็นซันจิก็ได้อะซันจิคือเป็นตัวละครที่คูณแต้มน้อยสุดแล้วในบรรดา3ตัวใหม่นะมา ชอปเปอร์นะสักตัวหนึ่งนะ โอ้โหพอแม่งมา3ตัวเหรอ มา หนวดดำ หนวดดำนี่ผมยังไม่มีเพราะมันคือตัวละครของกาชา Treasure Map นะครับ เป็นหนวดดำในวัยหนุ่มวัยเด็ก แชงที่มีรอย3รอยที่ตา ผลจากหนวดดำเนี่ยร่างเนี่ยไอ อาวุธอันเนี้ย คือรู้สึกว่าอ่านใน อะไรวะ SBS ของในเล่มสักเล่มหนึ่งอ่ะเขาว่าเนี่ยเกิดจากไอเนี่ยกรงเล็บของหนวดดำอันนี้แหละ ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นหนวดดำเล่นยังไงแล้วถึงทำให้แชงมีรอยอย่างนั้นได้เนาะแต่นี่คืออาวุธที่ทำให้แชงมีตาอย่างนั้นแหละ ถ้าหากจำไม่ผิดนะที่อ่านเจอใน SBS อ่ะ บุอา10 คุณ ชื่ออะไรวะจำไม่ได้ที่เป็นคนอยู่ในร้านน้ำชาแล้วก็11นะตัวใหม่ขอร้อง please please นะขอร้องนะมาตัวใหม่ สักตัวหนึ่งนะลุงบันขอร้องลุงบันนะพระเจ้าบันมาพระเจ้าบันขอสักตัวหนึ่ง5ดาวใหม่ตัวหนึ่ง ไอ้ตัวใหม่ใช่ไหม ไอ้ใช่ <laughs> ใช่ด้วย โอ้ มาแล้วก็ตัวใหม่โอ้เป็นโรบินจังแถมมาตัวคอนะครับที่คูณแต้มเยอะที่สุดด้วยโรบินจัง คุ้มแล้ว ถึงจะไม่ได้เป็น เจ้า นามิคู่คาริน่าแต่อย่างน้อยก็ได้เป็นโรบินจังเพราะโรบินจังคือตัวละครที่คูณแต้มเยอะที่สุด ใช่ไหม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 ใช่ครับคูณแต้มไปถึง 2.5 เท่าครับขอบคุณครับพระเจ้าบันถึง6ดาวไม่ออกอย่างน้อยโรบินจังก็ออกมาเนาะ โอเควันนี้ถือว่าจบได้สวยดีเหมือนกันนะ ขอบคุณครับพระเจ้าบันครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นใจให้ผมนะครับรีมาสวัสดีครับ